พี่น้องป้องไป ยายบนกับพ่อใหญ่พากันซอยกันเฮ็ดอีหยังหั่น แล้วบางคนเฮ็ดขาเฮ็ดให้ยายบนมึงเด้อ เฮ็ดขาเฮ็ดให้ยายบน ว่าแต่เมียเฮ็ดหยังนี่เอ้ยให้ความร่วมมือแท้ๆเด้ ฉันสิเฮ็ดเฮ็ด ไว้สิไปตั้งอยู่หน้าอัน อันสวนนั่น อันนั้นแม่อันการ์เด้นแม่ยายบนว่าเนาะเฮ้ยน่ารักอะไร
Mm-hmm.
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแม่ก็พอมา ได้ยินเสียงเขาบอกมาเงียบเงียบเงียบมาตอนนี้ปลาคนนี้น่ะ
She lie where?
ว้า
She lie where I come morning.
อ๋อ กำลังว่าสิเฮ็ดจังไดวะพุ่นน่ะฟ้าพี่น้อง เบิ่งอยู่บนสิท้ายเบิ่ง อยู่ในกินเฮาได้เนี่ยผมเก็บผลพากันนักอยู่ในกินเฮากำลังลงเม็ดพี่น้อง หนาตึ๊บแล้วก็เสียงตั้งแต่ผัดมา แต่ผัดมาอยู่อัน Sweden มีมือนี่ล่ะฟ้าห้องบักยางคักเลยแต่ว่ายายบนท้ายคลิปนี่บ่ได้มีอินเทอร์เน็ตเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ผักบัว ผักหอมที่บนเอามาปลูกอย่างงามเลยพี่น้อง ได้เด็ดแล้วเด้ได้ใส่ซุปใส่แกงใส่นั่นใส่นี่แล้วเด้ เอออันนี้ก็ พี่น้อง พ่อใหญ่ก็เอามาสร้างเอามาปลูกให้กิน กินหลายหน่วยแล้ว ฟังเสียงฟ้าพี่น้องเดี๋ยวผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เน็ตดอกพี่น้องไม่ได้ใส่เน็ตใส่สัญญาณดอก ถ่ายวิดีโอนี่ผมมีสัญญาณอย่างดอก บัดนี้ ซื้อปูนมาให้ถุงหนึ่ง อันนี้เป็นดอกเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นดอกเห็ดแต่เฮายังบ่ทันได้เห็ดขา สิเฮ็ดดอกมันไว้สักก่อน ปูนอันนึงฝนตกก็เลยเอา ก็เลยเอากะละมังมางุ้มไว้อันนั้นสีใหญ่แน่จักหน่อย ไอ้บนหาแบบ หาตัวแบบมันบ่ได้พี่น้อง หาตัวแบบบ่ได้มืออื่นสิเอาใส่ตัวนั้นน่ะ ใส่ ขาโตะมันจังสิได้ใหญ่ใหญ่ ซอยเมียเฮ็ดดีดี เพิ่งผักมันอยู่ในโฮมพี่น้องอีบนแต้มมันนั่นใหญ่ไว้ไว้แล้ว ผักสลัดแม่ ใหญ่ไว้คัก แต่ว่าออกไปข้างนอกบ่ได้ดอกปีนี้แมงหลายนี่เห็นบ่ แมงตัวบินบิน มากินใบสอยๆนี่เห็นบ่มันอ่อนดิ มันอ่อน นั่นนี่เป็นเป็นอันนั่นแล้ว บ่กินจักเทียหลายเป็นดอกหมดแล้ว ปลูกเบิ้งซื่อๆนี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นดอกไม้อันฝอยๆนี่เป็นหอมเด่น หอมเม็ดไหมหอมเม็ดหอมฝรั่งที่เขาหั่นฝอยๆเอาไปห้อยเอาไปห้อยพวกอ่า เคลื่อนอย่างนะ อ่า พัตตาอหย่างอะนะ อืมอันนี้ดอกไม้ เบี้ยดอกไม้ เบี้ยดอกไม้ก็เบี้ยอัน นี่ยังก็อัน แต่ดิด อันนี้ก็จักมันนี่ยังบุนี่ ฝอยคักฝอยเนี่ยดอกไม้กับเบี้ยดอกไม้น่ะพี่น้องกระถางหนึ่ง ข้างล่าง อันนี้ก็เลยว่าแพ้ให้ยายบนเป็นนี่เป็นไดจะแท่งนอขึ้นให้บุนี่ติดแล้วเด้ติดแล้วล่ะ ลิ้นมังกรโอ้ยยังก็ไอ้กวกมรกต กับลิ้นมังกรแค่นี่ ลิ้นมังกรแค่นี่ก็บ่แพ้ บ่แท่งนอแท่งหยังขึ้นมาจักเทีย เอามาตะบานพี่น้องมึง ดินก็เลยดินขี้งัวก็เลยเป็นอัน ดำๆไปน้ำกันเขียวๆไปน้ำกันนะโลด เพิ่นได้กระโปรงอันนี้มาพี่น้อง ปีหน้าสิเจาะเจาะเจาะหูแล้วก็ปลูกบักพริกปลูกนี่หยังใส่ มะเขือ มะเขือเทศหน่อยนี่ สุกแล้วพี่น้อง มื้ออื่นยังสิเก็บดอกนี่ เก็บซ้ำนี่เลยฮะดาเลียง ดาเลียง บักพริกก็สุกแล้วเด้พี่น้องบ่บ่ได้เก็บไปกินหลายก็สุกแล้ววันไหนยังบ่เก็บไปหาหกหน่วยก็เฮ็ดกินสามสี่หน่วยหนึ่งก็ยังอยู่ในตู้ จักสิเก็บไปจังใดพี่น้องบางหน่วยมันดกดก แล้วมัน ปีนี้ปลูกปลูกหยังก็ปลูกเบิ้งซื่อๆปลูกเบิ้งซื่อๆแต่พี่น้องมันบ่อยาก มาเขีย ดกอยู่ตัวปลูกปากลากอยู่นี่กำลังเป็นดอกก็มี กำลังสิเป็นดอกกำลังสิติดอีกกระไร พี่น้อง นี่บนตำเปลือกไข่ใส่ชูรส พอไงแล้วก็เอาอันนั้นมาได้เลยกี่ลูก potato ยู tomato
Mm?
พอไงนะพระท่านเห็นนี่
Potato?
tomato
Tomato, huh? Mm. Mm?
<laughs> สุกแล้ว
Mm.
เนี่ยของฝีมือเราล่ะเนี่ยพอไงแล้วปลูกไว้ให้ ตารู้นี่ปลูกไว้พี่น้อง มันนี่ไม่ได้เก็บหมาก ฮาลอน โอเคฮะ
Take that on here.
มันบ่ติดมันเป็นเฉาเฉาจังไหนบุ
That's
เป็นเฉาเฉา
perfect. Mm, so, yeah,
นะ
yeah. It's too little, too little uh, jord.
ว่าว่าเอานี่มาใส่ เอานี่มาใส่ให้มันซุ่มพะนะ อัน ขี่หยังก็ขี่เลื่อย ขี่เลื่อยขี่ไม้ ขี่เลื่อยขี่ไม้ที่เราตัดนั่นนะพี่น้อง พูดเทีย อิสมา เฮ็ดน้ำแม่เป็นเป็นตอนนี้ต้นศาสตร์ บอกให้พาไปหยังก็ไปบอกให้ซอยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้ หอมพี่น้องเป็นหอมฝอยๆยังไงแต่ว่ากินหอมดีดี ไปไปไปออกไป เฮ็ดนี่ยังเจ้าบ่ทันแล้วก็ เฮ็ดเอาเฮ็ดหยังก็มาซอยเฮ็ดตัว ขี้เลื่อยแต่ว่าเราอัน ฮ้อนดีแล้วนี่ เอามาให้ใส่ผักใส่หยังพะนะ เราไปได้กากกาแฟมาจากไอ้ จากบริษัทบรรรถบาทพี่น้องพ่อใหญ่น่ะ เอามาทีละถุงพุ่นดิบ่แม่นได้มาน้อยๆดิ กากกาแฟที่กระเจ้า กาแฟดำไหมกระเจ้าส่งกินไหม บัดนี้มันเหลือมันไอ้กากมันน่ะเขาเจ้าก็เทใส่ถุงไว้ให้ ใส่ถุงพลาสติกไว้ให้เทละถุงบักใหญ่สี่โลห้าโลพุ่นล่ะ แล้วก็เอามาได้บัดนี้ เอามาใส่ผักใส่หยังอยู่สวนเจ้าของ พี่น้องเอ้ยเสียงฟ้า พายุ แตดปิ้น <laughs> พายุแตดปิ้นที่เขาว่า พายุแตดปิ้น ประเทศไทยอ่ะพายุแตดปิ้นเขาอ่ะ ตอนนี้เก็บไปหมูมันแก่แล้ว สองมือสามมือจังหดเท่านึง เฮ็ดไว้แล้วพากันกินพี่น้องเอ้ยกินบ่ไหวเนาะสองคนหนึ่ง มื้อนี้ก็จะได้ซ้ำนี่ละมันบ่มี มันจะเฮ็ดอีกจักอันบุนี่ เฮ็ดก็ได้มื้ออื่นผู้ใดจังสิแกะออกจากพิมพ์ได้พี่น้อง ฝนก็สิตกต้องเอาเขามาเฮ็ดข้างในพี่ล่ะ กำลังอัวอัวเนาะพี่น้อง กินกับ กินกับเมี่ยงเนาะ แมง โอ้ยหักแล้วบัดนี้ มันอ่อน อืมตกใส่เห็ดเจ้าของละบัดนี้ ใส่แล้วพ่อใหญ่อ่อน แปลงอันนั้นญี่ปุ่นไปไว้ใส่แล้วบัดนี้พี่น้อง จักว่ามันหยังเป็นนี่หยังเด้ นี่มันสิเฮ็ดอีกจักอันก็นะ เอาของมาเฮ็ดข้างในพี่เอาเพียงล่ะ ปิดประตูตัวนี้มันก็บ่อันนั้นดอกว่าพูดถึงว่า นี่เขาก็ทาสีตัวพี่น้อง เฮ็ดขามันใส่แล้วก็ทาสี จะได้สี สมสมสี กำกำจะได้ก็ ทาเอาตัวแบบนี้ เมื่ออยากได้เป็นเห็ด พิษ ขาวแดงแดงน่ะก็เฮ็ดเอาตัว เอาสีมาใส่ตัวพี่น้อง อยู่บ้านเห็นบ่ยายบลเฮ็ดไว้ในสวนผักสวนต้นไม้ จังสี่ว่าท่านนี่ท่านี่ก็คือเห็ดข้าอยู่ว่านอยู่เด้ล่ะ <laughs> เนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเย็บบนเห็ดอีกจักอันก่อน พี่น้องเอาละมื้อนี้สามดอกพอ อันนี้เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาไอ้ เคลือบอีก มัสลุมโอนมัสลุม <laughs> เห็ดบานเห็ดเถาพี่น้อง ยังบ่ทาสียังบ่หยังมันก็จะอยู่ประมาณนี้ล่ะเนาะ เออเอา เดี๋ยวจังค่อยนี่ขามันพ่อใหญ่เฮ็ดขาไว้ให้แล้ว ขามันเฮาสิใส่เป็นขาไม้เอาพี่น้องขาไม้ทาปูนแล้วก็เอาไอ้พื้นปูนตั้งเนาะแล้วก็ จะเอาตัวนั้นมาใส่ยิงใส่กัน อันนี้เป็นดอกน้อยสุดนะคะอันนี้ดอกน้อยสุด นี่เดี๋ยวเฮาอัน เออ เฮ็ดไว้นี่ละเอ้า อันนี้ดอกกลางดอกกลาง มื้อนี้เฮ็ดเป็นเห็ดเพิง เห็ดเพิงเทาซะก่อนพี่น้องเห็ดเพิงเทาซะก่อนเดี๋ยวยายบลขึ้นบ้านก่อนบัดนี้ เดี๋ยวจังค่อยลงมาเบิ่งใหม่ฝนกะ ทั้งฟ้าห้องทั้งแดดออกทั้งหยังอะล่ะพี่น้องอันจักแม่นแนวใดพุ่นพุ่น ขี้ฟ้าก็ได้ทั้งแจ้งทั้งมืดทั้งหยังไปทั่วทีบทั่วแดน เอาขึ้นบ้านก่อน อันนี้ก็บ่ทันได้มาเก็บอยู่ แดงจึงครึ่งอีกแล้วพี่น้องมากันนี่ก็ได้ จักสิเก็บไปไว้ใส่ดอกบ่มีบ่อนสิใส่แล้ว อืม อืมหน่วยองมุงอยู่ ขึ้นบ้านก่อน อ้าย สมสมหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว